กินมะขามป้อม
Des ateliers petits bricoleurs Bosch et des voitures télécommandées Tesla.
ดอกนี้สวย
Ouais, ouais.
Ouais, c'est pas étonnant qu'en préparant les petits à la société de consommation, une fois adultes, beaucoup veuillent retrouver.
ถนนก็แคบแคบ นี่กำลังปลูกข้าวดูดิ กำลังปลูก
Dans un virgule cinq kilomètres, au rond.
ตรงนี้นั่งนวดได้นะทุกคน คนมารอร้านฟัน แหมนั่งนวดสบายจ้ะ รถไปรษณีย์น่ารักมาก มากินจ้า มากิน คลิกคลิกคลิก
Quand même, t'as prendre le spécial midi.
Attends.
สิบสองยูโรอ่ะ
Burrata,
Ouais.
เฮ้ยเราจะเอาสลัด
oignon, tomate.
เออ เอาหอมด้วยนี่นี่นี่
Ah, complet. Attends,
เอา
complet.
เออนี่เออโอเค เอา
Lame.
เอาน่ะ
อันนี้อร่อยอันอันนี้อันนี้แก้วมังกร
เออ นี่ก็ได้ เออ เอาเป็นจานเหรอ อยู่เอาเป็นขนมปังใช่ไหม นี่หมูแล้วจะเอาแบบไหน ก็เลือกเอา
ก็หอมตา
บรรยากาศร้านนะคะทุกคน ในร้าน คนมากินเยอะมาก บรรยากาศร้าน
En fait, j'étais partie manger. Euh...
ทุกคน
Hein?
En fait, là, ma responsable, elle va, elle va, elle est partie.
คือจานใหญ่ มากอ่ะ
Elle m'a demandé si, je- si j'avais envie de passer, envie de passer adjointe. Et j'ai dit oui. Mais après, elle m'a dit que mon autre chef, genre, et du coup, bah, vu que je travaille bien et que si, si je pars, bah, le magasin, il va euh, le magasin.
เฮ้ย
En gros, j'ai fait un Défense et Châtelet.
ไม่ต้องเห็นหน้า มากินกันจ้า
Mais ma, ma responsable, elle gagnait euh, mille sept cents.
ทุกคน บรรยากาศใน ร้าน
Du coup, bah, moi, j'ai peur. Parce que moi, je gagne euh, mille neuf cents brut.
สวัสดีค่ะ มากินเค้กนะคะ บรรยากาศร้าน รสชาติเป็นยังไงบ้างที่รัก
Hmm?
รสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติ อร่อยไหม เราจะเอาขนมปังใส่ในนี้ แล้วใส่อะไร
Bien.
ใส่นี่
Mais oui, je passe le permis, après on me dit je peux pas passer parce que j'ai j'ai
อันนี้คือนมแบบมันจะออกรสชาติเค็มๆนมใส่เกลือ
j'ai des lentilles. Faut pas le faire avec elle avec les lentilles.
เออ มันเหมือนในที่เราใส่สลัดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาซาเรลล่า
น้ำจืดมากเลยสิ
นี่ไงเขาให้ดูดกับนมไง
อืม ไม่ว่าเจ็บฟันไม่ไหวแล้ว
อันนี้ใส่นี่ อืม แซ่บแซ่บ แอป อ่ะกิน คือใส่ทั้งขนมปังใส่ทั้งกินในจาน ถ้าเรากินไม่หมดเขาก็ให้เราห่อใส่ขนมปังใช่ไหม อืม ขนมปัง อ๋อ เออวิลลี่ช่วยกิน
เจ็บฟันแบบไม่ไหว
จิ้มพริกดิเป้
เจ็บฟันอยู่
อืมอร่อยเนาะ เอ้าลืมถ่าย
น้ำกับนม
อร่อย นมนี่ใส่เกลือ นี่ถ้าเรากินไม่หมดนะเราก็เอาขนมปังนี้ใส่ มันไม่ได้กินหมดเร็วมาก
อร่อย
ปกติมันจะมีข้าวด้วยนะ แต่วันนี้เราไม่ได้เอาข้าว
อืม อืม
กินให้อิ่ม
มันเจ็บฟันคงกินได้
เดี๋ยวไปรอวัดสายตานานอีก พอละ กินหมดเกลี้ยงแล้วทุกคน <laughs> ห่อกลับ
อยากกินทุเรียน
มันเหลือแต่สลัด นี่ไง มาจากเยอรมัน ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
หมดเกลี้ยง หมดไปสี่สิบสี่ยูโร เงินเหลือเยอะ
เป็นนมอร่อยอ่ะ
ใช่ไหม เนี่ย
นม
ก็อยากได้แก้วอย่างเงี้ยซื้อที่ไหนมีไหม สวยเอาจานไปเก็บเอง
ไม่ต้อง
อันนี้ให้ติ๊บเหรอ ฮะ อ๋ออันนี้แยกเออดีเนาะฝนตกทุกคน นี่นะคะ คนมากินเยอะมาก อุ้ยนี่ซีเกมโอลิมปิก นู่นแพป่าเยอะเลยอะ ว่าจะไม่ถ่ายคลิปวันนี้ หลังจากทำฟันก็มาตรวจวัดสายตาต่อนะคะทุกคน แหมไอ้เป้ดูกางเกงดิ
เป็นกี่
นี่ ห่อ ห่อแผ่นนี้
ไม่เหรอ โอ้ยรสชาติไม่เหมือน
สิบเก้ายูโรนะมาดูกัน มะม่วงทุกคน ทุกคนทุเรียนสิบเก้ายูโรเอาไปกล่องหนึ่งแล้วกัน เอาไปสองกล่องเพราะว่าลูกหนึ่งเราซื้อห้าสิบเก้ายูโรใช่ไหม
ร้อยกล่องหนึ่งไปจ่ายกล่องหนึ่ง
อืมโอเค อืมซื้อมะม่วงกวนทุกคนแล้วก็ทุเรียนสองกล่อง เนี่ยร้านปาริสตอ เดี๋ยวไปทำฟันต่อค่ะ ลูกมันอยากกิน ใส่ยัง ดูสิ เทคทำไม วันนี้ค่ะทุกคน กินเลยไหมทุเรียนเดี๋ยวจะแกะ นี่แช่แข็งก่อน
แกะแล้วก็วาง
แกะดูแกะ อืมเป็นสีขาว อุ้ยทุกคนเขาหุ้มพลาสติกอีกรอบหนึ่งจ้า เนี่ยกลิ่นดีอยู่นะ อืมเขาหุ้มพลาสติก ฝรั่งกินทุเรียน อร่อยไหม เอาอีกไหมเอาอีกเหรอ รสชาติเป็นไง
เขาไม่มีเม็ด
เออดีเนาะไม่มีเม็ดเขาคัดหรือเปล่า อืมไม่มีเม็ดจ้า มีเม็ดเล็กเดียวเอง เม็ดเล็ก อร่อยอยู่เนาะหวาน หอม อืมงั้นเก็บไว้ก็ได้มันเยอะ
อืม
อืมอร่อยแช่แข็งก็อร่อยนะ อืมแช่แข็งก็อร่อยดีนะ มันไม่เละมาก ก็เขาแกะแล้วเขาแช่แข็งเลยไงเป้ ทำก๋วยเตี๋ยวจ้า